คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติเรื่องของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวภายในประเทศของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยเพื่อใช้จ่ายในการบริหารและพัฒนาการท่องเที่ยวรวมทั้งใช้จ่ายในการจัดให้มีการประกันภัยแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในระหว่างที่เดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทยโดยแบ่งอัตราจัดเก็บค่าธรรมเนียมออกเป็นผู้เดินทางผ่านช่องทางอากาศหรือพูดง่ายๆก็คือเดินทางมาทางเครื่องบินเก็บสามร้อยบาทต่อคนต่อครั้งส่วนผู้เดินทางผ่านทางบกเช่นรถยนต์จากประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆอย่างเช่นมาเลเซียเมียนมาสปป.ลาวเป็นต้นและทางน้ำเช่นทางเรือสำราญจะจัดเก็บหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อครั้งและจะมีการยกเว้นบุคคลที่ถือหนังสือเดินทางทางการทูตกงสุลหนังสือเดินทางราชการผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบอาชีพในประเทศไทยผู้ที่โดยสารผ่าน Transit Passenger และทารกไปจนถึงเด็กอายุไม่เกินสองปีหรือบุคคลอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศแรกนะคะที่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติปัจจุบันมีกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะที่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกของโลกที่เก็บค่าธรรมเนียมแล้วมีสวัสดิการคืนแก่นักท่องเที่ยวผ่านประกันอุบัติเหตุการเสียชีวิตและการส่งศพกลับประเทศ เพื่อที่จะดูแลเยียวยาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขณะเดียวกันก็จะช่วยลดภาระงบประมาณในการดูแลเยียวยานักท่องเที่ยวและด้านสาธารณสุขจากการเก็บค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลไม่เต็มจำนวนมีความสูญเสียงบประมาณแผ่นดินปีละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทต่อปีซึ่งการเก็บค่าธรรมเนียมนี้จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้น เก้าสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรือประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ